<laughs> ลุม <laughs> หลบแบบดิจิตอลนะแล้วผมตอนนี้ จะกินกูไม่ได้กินสักที ปุ้ง <laughs> เมีย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านกด game pass ราคาแสนถูก หรือกำลังหาร้านเติม Robux ราคาสุดคุ้ม ต้องที่นี่เลย ร้านลิงกัง บริการกด game pass Blox Fruits Blade Ball Anime Adventure Anime Champion Simulator และเกมอื่นๆอีกมากมาย และไม่เพียงเท่านั้น ยังมีบริการกดไก่ตัน Blox Fruits 6 หมัดสุดโหด หรือยังมีไก่เพชร Anime Adventure ต้องที่นี่เลย ร้านริงกัง ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox นะครับผม map ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับผมก็คือแมป Eat the World map นี้นี่ผมเห็นคน stream เยอะมากๆเลยนะครับผมนะเป็น map ที่เราจะต้องกินโลกเพื่อสร้างร่างกายเราให้ยิ่งใหญ่เพื่อไปข่มคนอื่นนะครับผมเดี๋ยวดูซิว่าข้างในนั้นจะเป็นยังไงบอกก่อนนะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับผมนะดูจากรูปแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยนะก่อนจะเริ่มฝากกดไลค์ให้พี่สักคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม let's go เราเข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ตัวเรากระปิดกระปอยมากเฮ้ยโอ้โหพี่ขว้างหินใส่คันตอนนี้ เรากินก่อน เอาครับตอนนี้เรากำลังพัฒนาร่างกายตัวเรานะครับเริ่มมาก็ดุดันเลยนะครับตอนนี้เฮ้ยอย่าเข้ามาไอ้หนูขอจะเป็นตัวยิ่งใหญ่ก่อน เราสามารถโยนได้ด้วยนะเพื่อขัดขวางความตัวใหญ่ของคนอื่นนะทุกคนโดยการที่เรา กด E ไปนะครับผมเพื่อโยนนะฮะ ตอนนี้เรากำลังแอบใหญ่นะครับผม Tap to sell โอเคคืออะไรอ่ะแล้วเรา sell ได้อะไรอ่ะถ้าตัวเราตัวใหญ่เราจะได้อะไรวะอ๋อเราสามารถอัปเกรดไซส์เราได้นะครับผมโดยการอัปเกรดเราแล้วอ๋อก็คือเราต้องมีเราต้องอัปเกรดนะครับผมนะเพื่อ sell เพื่อให้อัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมให้ได้นะครับตอนนี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหติดใจทำด้วยอะไร เฮ้ยเขาคุมเขาคุมเขาคุมเว้ยอ่ะแล้วพี่เขาเริ่มจู่โจมโดนแล้วอย่า โอเคมา ได้600นะผมตอนนี้640มา โอ้ดูเขาขว้างยับเลยตอนนี้เขาเคลียร์ทุกคนที่ขวางหน้าเขา โอเคเราจะอยู่ห่างๆเขาไว้นะครับตอนนี้ <laughs> โอ้ย อย่าทำข้า แล้วผมตอนนี้มีคนจู่โจมเรา เรากินก่อน โอ้ย <laughs> ไอ้หนู เอ้า อ๋อเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนเมืองโอ้ช็อกโกแลตตกใจเลย โอเคครับผมตอนนี้เรา sell ไปแล้วตอนนี้ โอเคมา โอเคเผื่อเราได้เพื่อนร่วมทางนะครับผม ดีจ้าเป็ดดีครับดีครับโอ้โหเจอน้องที่รู้จักนะครับผม เดี๋ยวพิมพ์บอกเขาก่อนนะ มากันต่อครับตอนนี้โอ้โหเรามี น้องเป็ด2ปีกนะครับผมอยู่ข้างเรา อ้าเออ เว้ย โอ้โหนี่ไล่อย่างเดียวเลยคนนี้ <laughs> ลุ่ม <laughs> หลบแบบดิจิตอลนะแล้วผมตอนนี้ จะกินกูไม่ได้กินสักที ปุ้ง <laughs> เมีย เต็มเต็มเลยเมื่อกี้ เอาว่ะมาตัวใหญ่กว่าเดิมเฉย มาตัวใหญ่กว่าเดิมเฉย <laughs> เมีย ถ้าหนูได้ดูคลิปนี้พี่ขอโทษนะ เอาละผมต้องมีสเต็ป แล้วน้องก็จะโยนมาหรือเปล่าตอนนี้รับน้องเล็งเราแล้วตอนนี้มาดูกันว่าพี่ bess จะพลาดพลั้ง หรือเปล่าต้องโดนโอ้ยหลบไล่ ตูม <laughs> ดันแม่นด้วยไงประเด็นอะ ตูม <laughs> อย่าเข้ามาใกล้พี่ เจอเหยื่อ เจอแล้ว <laughs> ยืนมุมอับแบบนั้น ขอโทษนะแต่ว่าเราต้องทำเพื่อ <laughs> เราไม่ทำเธอก็ได้มันดูใจร้ายเกินไปโอเคเราแค่ลองปาเธอเฉยๆ โอ้พี่คนนั้นตัวยังใหญ่ 2,800 โอ้ เอาละครับเราต้องมาช่วยเอ้าจบรอบอีกนะผมมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะไปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ ตุ๊บโอ้โดนแล้ว โอ้โหโดนเจ็บปวด <laughs> ตุ๊บ ตุ๊บ <laughs> โอ้ย โอ้โห โอ้โหจะกินแล้ว เซลก่อนปึ๊บไม่ได้กินไม่ได้กินพี่หรอไอ้หนู นี่เอื้อเขาเตะพี่อัพตอนนี้ โดนทีละ10ก็โดนมา เราต้องอย่าเสีย <laughs> ติดกำแพง <laughs> ไอ้จะปาพี่ทำไมเรา เล่นกันเองล่าสุด ความแม่นยำของเราไม่เป็นรองใครที่นี่เราเหมือนกับสงครามการต่อสู้ระหว่างเป็ดกับเป็ดเลยนะ มาแล้วมีอาพี่มาแล้ว <laughs> โดนแน่ ว้า บ้าบอสุดๆวุ๊บโอ้โหยังรอดอยู่ยังรอดได้ไงวะเนี่ย เขาทำก่อนเขาทำนี่แหละ เฮ้ยเนียนเลยทีเนี้ยไม่มีใครเห็นเราแน่นอนในเนี้ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมสำหรับเกมที่เราต้องกินโลกและปาก้อนหินใส่กันคือเป็นเกมที่สนุกมากนะถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวพี่จะทิ้งแมปไว้ใต้คลิปนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กระดิ่งไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่และจะได้มาเป็นคอมเมนต์แรกกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมมาดูซิว่าแมปหน้าพี่จะเล่นเป็นแมปอะไรนะครับผมสวัสดีครับพี่คือบิยอน โนหนึ่ง